เอาสวะอีก ต้องเข้านี่
ไหนวะตัว เฮ้ยจะบอกหักไอ้ขาเอ้ย ใครมันจะ สวัสดีครับ พี่ๆนานๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาตกปลาที่ราชบุรีครับผม มากับนานุครับ ช่อง NJ Fishing ครับผม เป็นหมายที่นานุทำไว้นะครับ แล้วก็นานุพาเข้ามาตกครับ ก็มาลองดูครับว่าจะเป็นยังไง เพิ่งมาครั้งแรกครับที่นี่ แล้วก็ไม่ได้ตกปลามานานมากครับ เป็นเดือนแล้วครับ ตั้งแต่นู่นแล้วครับ 25 มีนา <laughs> โอเคครับ รอชมผลงานครับผม
โอเคค่ะนี่ค่ะรถอนุอยู่ข้างหน้านะคะ
ครับครับ
นี่เห็นไหมเอ่ย
ทางเข้าหมายนะครับ
นี่นะคะ โอเคค่ะเราชมผลงานในคลิปนะคะ บ๊ายบาย
<laughs> น่าจะหนักเหยื่อมากกว่าเป็นก้อน
เดี๋ยวก็มา ตัวใหญ่
มาดูปลาตัวแรกกันค่ะ
อะไร
ปลาตัวแรก
ขยง
โอ้โห
โอ้สายใหญ่อยู่ขยง
<laughs> ขยงน้องแหยงน้องแหยง
ถือเป็นเลิกงามยามดี
เลิกงานมายามดีครับ ตัวแรกมันอ่านไว้ก่อน
น้องแหยง
<laughs> ไงนะ
ไปสายเลยอ่ะ
มันน่ากดปื๊ดเลยนะ
นะ ไม่มีกฎเลยมีแต่ดึบดึบดึบ
ชิดเกินลุกขึ้นไม่ทัน
กำมัง มีปลากำมัง
ยังไงก็ไม่พ้นครับปากกำมัง
เช้าปล่อยไปตัวใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวก่อน
เก็บไปแล้ว
โอ้พันในสายนี้มาอีก มันจะกินทำไมเนี่ย
มีไหม
มีตัวเล็กเลยมันเกี่ยวสายอื่นมานี่เลยขยง
โอ้โหทำไมเธอได้แต่ขยงอะ
เกี่ยว ฟ้าแบบ ของผมแน่เลย
ไม่ของผมเองไง
อ๋อ
มาคันข้างๆกันเลยเนี่ย
ยืนรอในที่ร่มนะ
ปล่อยแล้วเดี๋ยวให้ตีใหม่
ปล่อยไปเลย
ปลายังไม่ปล่อยขังไว้ก่อน
เอา
ปล่อยสว่างเข้ามาดูสว่าง
นี่นะคะสว่างกวนใจ กี่โมงแล้วคะ
ถามพี่ได้ไงอะ
อ่ะ อ้าวนาฬิกาเขาก็ถอดไปแล้ว
ประมาณเที่ยงกว่าบ่ายโมง มาตั้งแต่เช้าครับ ได้ประมาณ เล็กๆ 3-4 ตัวครับปลาใหญ่ไม่มีครับเงียบเงียบทุกหน้าครับ มากับนานุนานุเงียบไหมครับวันนี้
เนี่ยนานุส่งเสียงเลยค่ะนานุ
ครับ
รอลุ้นช่วงบ่าย
ยังไม่มีตัวให้เห็นเลยครับวันนี้
<laughs> รอลุ้นช่วงบ่ายครับ มาลองหมายดูครับโอเคครับเดี๋ยวรอชม
โอเคครับ
ดูบรรยากาศแดดแรงมาก
นะคะ
ไม่ใช่สวายอะ ปลาจีนไม่รู้นะ หมวกเขาไปไหน
ไปหาสวกมา
ระบบก็ดีเหลือเกินดำหัก
ไม่เข้าเลยเว้ย
ไม่เข้าใช่ไหม
เข้าอะไร
ค่อยๆค่อยๆ
ไม่ค่อยหนา
พันไหนบ้างไม่พันกัน มาช่องนี้ได้ ให้ขึ้นน้ำน่าดูกันนะ
เวลาหลับเป็นอย่างนี้ทุกที
เมื่อกี้อะดีไม่สะดุดไอ้ล้อยางอะ
ลื่นพอดี
ถ้าผมวิ่งอ่ะผมเลื่อนไงท้อง ออกนี่ครับออก
ปลาจีนแน่
จีนปลาจีนไม่ใช่สวาย
เออไม่อะไร
เพราะว่ามันโดด
แต่ปลาจีนหายหลุด
หลุดเหรอ
อ้าว
ย้อนหลุด
อื้อหือ
หลุดไปแล้ว
ทางไหนทางนี้ป่ะ
อ๋อ หลุด
มันหลุดไงหลุด
หลุดเลย
ไซส์ดีอยู่เหมือนกันนะ4-5 โลน่าจะได้อยู่มั้ง
สัมภาษณ์ให้ค่ะ
ครับ เพิ่งตื่นครับ <laughs> ไปหลับแอบหลับมาครับ
โหมันลากแล้วมันโดดเข้านู่นเลยนะ
อืม อื้อหือกินขึ้นบน
ขนาดโดดยังไม่หลุดเลยผมว่ามันกินลึกอยู่นะ
เสียดาย
ไม่น่าหลุดทีแรก
กำลังหลับเลยอ่ะ
ตัวอยู่ไม่อยู่ก็ โหเบาหย่องเลย ปลาเล็ก เหยื่อหมดว่ะ
อ้าว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหยื่อหมด
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
ปลาเล็กต่อจ้ะปลาเล็กปลาใหญ่ก็ไม่รู้
อ๋อ
เนี่ยแต่ปลาจีนกินอย่างเงี้ยนะโจ
นะครับ
แดดมันเปรี้ยงเลยนะคะ
กินเบา
ครับอันนี้ก็5 โมงแล้วครับ เริ่มเดี๋ยวก็เริ่มเก็บครับอีกสักชั่วโมงครับก็กลับละ ไม่เย็นมาก มีตอน4 โมงครับของนนุกดไปทีนึง กดยาวเลยครับ น่าจะเป็นยี่สกครับ วิ่งออกอย่างเดียวแล้วครับแล้วก็โดดมาหลุดใกล้ๆนี่ครับไซส์น่าจะมีไซส์4ไซส์5 5 โลขึ้นครับ ใหญ่แล้ว ไม่มีปลาใหญ่นะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันขึ้นครับ เดี๋ยว มาลองครับรอบนี้รอบหน้าเดี๋ยวมา แก้ตัวครับ <laughs> ต้องมาแก้ตัวแน่เพราะปลาใหญ่ขึ้นเยอะครับแต่วันนี้ไม่กินเหยื่อครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไม่กินเลย โอเคครับ เดี๋ยวช่วงไหนปลาเข้าดีเดี๋ยวจะบอกหมายให้ครับ
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้ปลายังไม่เข้า
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคครับ
มาโน่อีกแล้วนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นสว่างไม่มีต่อเตออะไรก็ไม่มี ไม่ต้องรีบ
ถ้าหลุดลงไปเลยนะ
โอ้มันพาไปดูเลยนะ
พาไปนี่เลย ตามไปดิ
ตามสุดแล้ว
ตามสุดแล้วที่เฮ้ยใหญ่เหรอใหญ่ใหญ่ใหญ่
สวายวะโอ้ชุดไทยนะ
นี่กินอะไรวะกล้วยเหรอ
อันนี้ลำพี่
ลำ
อ๋อ
ก็พี่โอบอกให้ไม่ให้เก็บไว้อะ
มาโดนคันนี้
คันนี้
โดนใช่
ยี่ตกพี่
สวาย
ยี่ตก
ยี่สกอ่ะ
ตก
ขึ้น
ระยะเนี้ย
ขึ้นไหนอะ
ยังไม่ยอม
ยอมแล้วมั้ง
ตัวแรกก็ยี่สกที่หลุดครับโดดเหมือนกันเลย ลากกระโดดเหมือนกัน
พี่โอพันพี่โอแล้ว
ขึ้นนี่แล้วนะ โอ้โหไปหมดเลย
เรียบร้อย ผมกดมากัน
จะไปกินกล้วยยังไงวะนะโอ้มันจะเข้ากล้าม
โอ้ไปนู่นเลยนะนู่นจะเข้านู่นแล้วระวังอย่าหย่อนแล้วหย่อนแล้ว
พี่โอ โทษนะเข้ากลับ
เออข้ามมาเลย
ข้ามเลยข้ามเลย
ข้ามมาเลยยกให้นู้นเลย
เหี้ยแล้วกูจะ
เจ๊งใส่ผ้าใบลงไป
มันผ้าใบไหม
เดี๋ยวผม
ตักให้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันก็นิ่ง
ใจเย็นใจเย็นนะนุ
เอาตัว
เอาสวะอีก
มันต้องเข้าไปที่แล้ว
ไหนวะตัว โอ้โหจะบอกหักไอ้ห่าเอ้ย ใครมันถอดรองเท้าหน่อย รองเท้าไปโอ้โห
หักอีก
หัวตัดหัว
ไอ้ห่าทำไมเคี้ยวดำไม่หักช้อนขึ้นแล้ว
ช้อนทั้งหัวมัน
เมื่อกี้อยู่แล้วช้อนสมองจะหัก
ช้อนห้าง
ให้มันออกไปก่อนเลยฝืน
สะดุดก้อนหิน
ดำหักกลางเลยครับ
ยังไม่ไปใหญ่ใหญ่ใหญ่ดิ้นใส่ดิ้นผม
ใจเย็นใจเย็น
หมูหวานแล้วนะ
หวานหวานครับหวานหวาน
ไม่หยอกมันง่ายเลย
ทีทำไมมัน ใช่มันวนมาไหม
เดี๋ยวครับวนวนวนหัวมาช้อนเข้าหัวเลยพี่
หัว
ช้อนเข้าหัวเลย
เรียบร้อยแล้วหมด
ดำมันหักตรงนี้ โอ้โห5 โล
เนี่ยเก็บกล้องเป็นอย่างเงี้ย
4 โลกว่าแล้วครับ5 โล
เป็นยังไง
ขอบคุณมากครับ
สมองหัก
ครับ
หักแล้ว
ขอบคุณมากครับ
สมองหัก
ใจสั่นเลย
มันก็สูงเลย
แล้วนุชมาที่สูงหน่อยเดี๋ยวมันดิ้น
ผมเอาไว้ได้
คิปเปอร์ให้
ที่สูงหน่อย
นุมันได้คราวที่แล้วมันก็ได้ตัวหนึ่งคราวนี้มันก็ได้ตัวหนึ่งมันเอาวันละตัว ปลาใหม่
ผมไม่ค่อยโลภพี่โอ
ขอบคุณมากครับ
ระวังระวังมันดิ้นนะคะ
หลุดได้2ตัวไปแล้ว
พี่โอมันกินมันไม่กินเข้าปากพี่โอ
เอาจมูก
ใต้คาง
เดี๋ยวขอดูที่มันกินหน่อยนะคะ
เนี่ยครับ กินใต้คางพอดีเลย หลุดพอดี
ดำหักเหมือนที่แข่งเลย
มาวันนี้ถึงจะตัวเดียวก็กินเหมือนนู่นเหมือนไตเขาแดงเลยไม่ไกลด้วย
ไม่ไซส์แรกก็ประมาณนี้
เขาแหลมมันจองแล้วไง
ไซส์เดียวกัน ผมว่าไม่ถึง5นะ
ไม่น่าถึง น่าจะ3
4ได้
เกี่ยว
อันนี้คือยี่สก
ยี่สกครับ
เข้าล็อก
มีใครเอาปลาไหมเนี่ย ไม่ตั้งใจเลย
ช่วย
ให้มันทำไม
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่มันต้องมันไอ้นี่มันไม่มีรูไอ้นี่ไง
ใส่นี่ก็ได้กระชังแล้วก็เดี๋ยวหักลบกระชังเอา
ปกติมันจะต้องเจาะตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ปะวะ
ยกนะยองยกดู
แป๊บนึง
โอ้เกิน5
กิโลฝั่งนี้ครับ สี่นิดๆประมาณ42
สี่นิด
อานาโนถือเลย
โอ้ มีใครเอาปลาไหมเนี่ยมาผมปล่อยมาพักผ่อนพาน้าโจมาเที่ยว
สอง
นี่ครับขอบคุณมากครับผม
คร
นี่ครับตั้งแต่เช้ายันเย็นครับ
ั บ
ตัวแรกหลุดเนี่ยตัวที่สอง
ตัวแรกน่าจะคู่กับไซส์นี้ที่โดดนะ ครับกลับบ้านกันครับ วันนี้ เราไม่ประสบความสำเร็จครับนานุ <laughs> ได้ปลาใหญ่ เราได้แต่ปลาเล็กครับช่วงเช้า
เราได้เลยนะ
ปลาเล็กๆครับปลาขยง <laughs> โอเคครับก็เมื่อกี้ครับก่อนกลับก็นานุขึ้นมาไม้สุดท้ายครับ ยี่สก4 โล 2ครับผม โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จะมาซ้ำใหม่ครับที่นี่แต่มาไม่ถูกครับต้องรอนานุพามาครับทางเข้าแบบว่า
ลึกลับมาก
ลึกลับมากครับไม่ใช่คนพื้นที่เข้าไม่ถูกเลยครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ